สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ผมทีมงาน TKF ฝ่ายขายนะฮะ
ครับผม ก็วันนี้ผมกับพี่วีใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
เราก็มาในงาน Motor Expo นะครับ ช่วงปลายปี ใช่ครับอือฮึ
2025 แล้ววันนี้บรรยากาศงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์โมเดลใหม่ของนิสสัน
ใช่โมเดลใหม่ของเราใช่ครับ
เดี๋ยว
เป็น Nissan X-Trail ใช่ไหมพี่
ใช่
นะครับผม
e-Power
แล้วก็ e-4ORCE นะครับผมอ่าฮะ
ใช่ครับ เดี๋ยววันนี้ราคาเปิดตัววันนี้แน่นอนเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะมีการเปิดตัว
อือฮึ 11 โมง
11 โมง
ใช่เดี๋ยวรอดูราคาพร้อมกัน
ในงาน Motor Expo แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป
นะครับผม
ดูราคานะ แล้วก็ตัวโมเดลรถว่าว้าวขนาดไหนนะตอนนี้เราก็ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ครับ ได้ครับผมเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
ครับผม แล้วก็ในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับที่บูธนิสสันก็จะมีผลิตภัณฑ์โมเดลมาโชว์ทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นกระบะนาวาร่านะครับ
ใช่ครับ
Pro 4X
ครับผม
นิสสันอเมร่านะครับ
อเมร่า
แล้วก็กระแสฮอตฮิตของเราก็นิสสันเซเรนา e-Power และก็เซเรนา
ครับผม
S Hybrid
ครับผม
นะครับ
แล้วก็ที่กำลังจะเปิดตัว
พร้อมกับนิสสันคลิกด้วย
ใช่คลิกก็มีด้วยนะครับผม
ใช่แล้วก็ที่กำลังที่น้องบอลบอกเมื่อกี้กำลังจะเปิดตัว
ใช่ครับอือฮึ
เดี๋ยวเนี่ยในงานนี้อีกไม่กี่นาทีนี้นะครับก็
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวแจ้งนิดนึงก็คือว่าในงานเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นโซนนะครับลูกค้าก็เดินง่ายหน่อยนะครับก็คือว่าโซนที่
นิสสัน X-Trail ใช่ ใช่ครับ
ท่านใดที่สนใจเซเรน่าก็จะอยู่โซนหนึ่งนะครับท่านใดสนใจที่เป็น
ครับ อือฮึ
X-Trail ใหม่
ครับ
นะครับก็จะมีโซนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็โซนที่เป็นคลิกกระบะอเมร่าเนี่ยก็จะอยู่อีกโซนหนึ่งนะครับเพราะนั้นลูกค้าสามารถที่จะเดินดูแต่ละ
ใช่ ใช่จะมี
รุ่นเนี่ยได้ไม่ต้องไปแย่งกันไม่ต้องไปเบียดกันดูนะครับผมอ่าฮะ
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องฝากไว้ว่า สำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูในงานแล้วนะฮะ แล้วก็ยังไม่ได้ test รถ แล้วก็อยู่ในโซน ทางใกล้ทางนิสสัน TKF นะครับ ก็สามารถไปดู รถหรือทดลองขับที่นิสสัน TKF ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
ที่ TKF เนี่ยจะมี area แล้วก็ถนนเนี่ยให้ลูกค้าได้ test drive กันแบบใช้งานจริงนะฮะ ระยะทางเนี่ยไปกลับเนี่ยต้องมี
ใช่แล้ว
40 กว่ากิโลอะนะ
อา
ไป 20 กลับ 20 ได้ใช้งานจริงนะครับ
คือบางท่านเนี่ยมาในงานอาจจะหาที่จอดยาก
หรือรอคิว
รถติด
test ด้วย
รอคิว test นะครับแล้วก็ test ได้ระยะสั้นๆนะครับ
ใช่ใช่
ถ้าสะดวกในงานก็เรียนเชิญเพราะเรามีเซลล์ที่พร้อมบริการอยู่แต่
เซลล์เราประจำที่นี่เลย
ใช่แต่ถ้าไม่สะดวกนะครับก็สามารถทักมาทางเพจได้แล้วก็นัดเข้าไป test ที่โชว์รูมได้
ใช่ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเรามีรถ
ฮะ
test พร้อมอยู่แล้ว
มีพร้อมเลยนะฮะทุกรุ่นนะครับ
ใช่ไหมครับ
ไม่ว่าจะเป็น Navara Pro 4X นะครับ Nissan Kicks
ครับ
Nissan Almera แล้วก็
ครับผม
Serena e-Power S Hybrid ตลอดจน X-Trail น้องใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในงานนี้นะครับ
คือสามารถ test ได้ทุกรุ่นเลยนะครับเผื่อชอบรุ่นใหญ่เลยนะครับหรือว่าอาจจะเอาเป็นตัวเล็กหน่อยเพื่อประหยัดน้ำมันหรือว่าประหยัดเงินนะครับก็สามารถลองดูได้นะครับผม
ใช่ ถูกต้อง ครับ อืม อืม ใช่ฮะ ครับแล้วก็ต้องย้ำเลยนะครับว่าแคมเปญเนี่ยนะฮะที่ Nissan TKF ไม่ว่าจะเป็นที่โชว์รูมนะครับ หรือน้องๆเราที่ประจำที่บูธทุกวันเลยฮะ ตลอดจนถึงวันที่ 10 ใช้แคมเปญเดียวครับในงาน Motor Expo 2025 นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยไปที่โชว์รูมแล้วแคมเปญจะเหมือนกันไหม ต้องบอกเลยว่าเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ
ใครสะดวกที่ไหนก็คือสามารถนัดเข้ามาดูได้เลยนะสะดวกแถวนี้แถวเมืองทองก็มาได้สะดวกที่แถว
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
พุทธมณฑลใช่ไหมครับกระทุ่มแบนนครปฐมแถวนู้นก็สามารถนัดไปได้
ใกล้ๆที่โชว์รูมเรา ก็ไปที่นิสสัน TKF ได้ก็ดูเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ข้างล่างนะครับ
ใช่ครับ
ลูกค้าสามารถโทรนัดหมายไว้ ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายได้เลยนะครับ
ได้เลยครับผม
ครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในงานกันต่อนะครับผม
รอเปิดตัว X-Trail เนาะ
ครับครับโอเคครับ
นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเซน่านะครับของเรานะครับที่เป็นไม่ว่าจะเป็น S Hybrid หรือ e-Power นะครับผมถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบเป็นออกไปแคมปิ้งนะครับออกไปท่องเที่ยวนะครับก็สามารถแต่งเป็นแนวนี้ได้นะครับผมก็คือว่าปรับเบาะเพื่อทำเป็นที่นอนยาวได้เลยนะครับผมถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรุ่นอื่นๆต่อนะครับผม
Please welcome Mr. Toshihiro Fujiki, President of Nissan Motor Thailand and ASEAN, on stage to deliver the speech. ขอเรียนเชิญ คุณโทชิฮิโร่ ฟูจิกิ ประธานนิสสันประเทศไทย และนิสสันภูมิภาคอาเซียน ขึ้นกล่าวบนเวทีครับ
สวัสดีครับ Good morning, distinguished guests, media friends, ladies and gentlemen. It's a pleasure to be here with all of you today as we unveil another exciting moment in Nissan's journey. For over 73 years, Nissan commitment has remained unchanged to enrich people's lives and contribute to Thai society. Nissan will continue to bring exciting model to the Thai market to make Nissan's brand stronger as one of our main pillar of Re-Nissan strategy. Starting from last year, we introduced Nissan Serena, and early this year, Nissan Serena e-POWER. We are proud to say that we are receiving very, very positive feedback.
This year's Motor Show makes another important milestone in Nissan Thailand's journey. Today, the premium SUV with Nissan's unique e-POWER is here. The X-Trail is one of Nissan's most iconic SUVs. For more than 25 years, it has captured the heart of drivers around the world, delivering adventurous spirits and Nissan's unique technology. Ladies and gentlemen, please welcome the all-new Nissan X-Trail e-POWER with e-4ORCE.
Nissan X-Trail e-POWER ใหม่ พร้อมเทคโนโลยีการขับขี่ e-4ORCE โดดเด่นด้วยการดีไซน์ที่สืบทอด DNA แห่งความสนุก ในการขับขี่เข้ากับความทันสมัย แข็งแกร่ง สะท้อนสไตล์พรีเมียมในทุกรายละเอียด พร้อมยกระดับประสบการณ์ในการขับขี่ตั้งแต่แรกเห็น เทคโนโลยี e-POWER หนึ่งเดียวจากนิสสันให้คุณสนุกกับการเดินทางได้มากกว่า ด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 100% โดยเปลี่ยนน้ำมันให้เป็นพลังงานไฟฟ้า ขับขี่ได้คล่องตัว เร่งแรง เร้าใจ เช่นเดียวกับรถไฟฟ้า แต่ไม่ต้องรอชาร์จ มั่นใจในทุกเส้นทางด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ e-4ORCE ที่ให้ประสบการณ์ของการขับขี่เหนือระดับ All in Control ให้คุณพร้อมไปตามใจคิด กับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ด้านหน้าและหลัง ควบคุมล้อทั้ง 4 ได้อย่างอิสระ มอบเสถียรภาพการทรงตัวที่เหนือกว่า ตอบสนองทุกการขับเคลื่อนได้อย่างมั่นใจ และยังเลือกระบบขับเคลื่อน 4 ล้อได้หลากหลาย ให้คุณพร้อมสำหรับความท้าทายในทุกสภาพถนน โดดเด่นในทุกองศารอบคัน ด้วยการดีไซน์ที่เข้ากับความทันสมัย แข็งแกร่ง สะท้อนสไตล์พรีเมียมอย่างลงตัวในทุกรายละเอียด สุนทรียภาพในห้องโดยสารที่ออกแบบมาอย่างประณีต เต็มเปี่ยมด้วยประโยชน์ใช้สอย ความสะดวกสบายเหนือระดับกับพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่กว้าง สามารถปรับได้หลายรูปแบบ สปอร์ตพรีเมียมด้วยเบาะหนังแท้สีดำทุกที่นั่ง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า 10 ทิศทาง ระบบปรับอากาศแยกอุณหภูมิได้ 3 โซน ม่านบังแดดด้านหลัง สะดวกสบายกับทุกการเชื่อมต่อด้วย Nissan Connect และสุนทรีตลอดทางด้วยเครื่องเสียงคุณภาพเยี่ยม และยังสะดวกกับประตูหลังที่เปิดกว้างได้ถึง 85 องศา และประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเปิดปิดแบบแฮนด์ฟรี เพื่อความสะดวกของทุกการใช้งาน เพราะความปลอดภัยของทุกคนคือสิ่งสำคัญ นิสสันจึงปกป้องทุกองศารอบคัน ยกระดับประสบการณ์ในการเดินทาง เติมความสนุกให้กับความท้าทาย ด้วยสมรรถนะทรงพลัง ความหรูหรา และขับขี่ง่ายกับ Nissan X-Trail e-Power ใหม่ พร้อมเทคโนโลยีการขับขี่ e-4ORCE The all-new Nissan X-Trail e-Power with e-4ORCE.
The all-new Nissan X-Trail e-POWER with e-4ORCE will redefine the electrified SUV experience with three words: premium, powerful, prestige. It brings you confidence with all in control on every journey. This SUV is available in one grade with six colors. Next, the highlight you're waiting for, the price. Exciting, isn't it? And the delivery will also start from today. For you who want to stand out even more, the signature package is also available for a limited time only, specially designed for Thai market and Thai customers. Ladies and gentlemen, as the third e-POWER model, the all-new Nissan X-Trail now joined our e-POWER family with Kicks e-POWER, Serena e-POWER. When I see you next, we will introduce fourth e-POWER model, which will be produced here in Thailand. So stay tuned. Please take also advantage of our Say Yes promotions for all our models and experience Yes Nissan. We are here and happy to guide you through our products and special offers. ขอบคุณครับ
ครับผมอันนี้เราก็มาดูคันจริงกันนะครับว่าในงานเนี่ยคันนี้จะเป็นสีเทานะครับผมคันนี้จะเป็นตัวสีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าเป็นยังไงบ้าง ภายในนะครับก็จะมี ระบบต่างๆ ช่วยเหลือในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นตัว Cruise Control นะครับ แล้วก็ตัว ICC นะครับผม แล้วก็จะมีปุ่มควบคุมไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นโหมด Snow นะครับ โหมด Normal นะครับแล้วก็เป็น Auto ตั้งได้หมดเลยนะครับผม ตัวเกียร์ก็จะคล้ายๆกับ Nissan Kicks e-Power ของเรานะครับผม เบื้องต้นจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจที่จะสัมผัสกับเทคโนโลยีของ X-Trail รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ เพื่อนัดหมายทดลองขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือว่าในเพจ พิเศษก็คือว่าถ้าเกิดว่านัดหมายไป test ที่โชว์รูมเนี่ยจะมีเสื้อแจ็คเก็ตแถมให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่นัดหมายนะครับผมหรือถ้าเกิดว่านัดเข้ามาที่งานเนี่ยแล้วจองในงานโอ้โหมีของที่เป็นพรีเมียมของนิสสันเนี่ยให้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมวกเก้าอี้นะครับหรือว่ากระเป๋าจะแจกให้กับลูกค้าที่จอง Nissan X-Trail และ Nissan Serena ภายในงานสำหรับ X-Trail คันนี้นะครับก็จะเห็นว่าเขาก็สามารถแต่งเป็นแบบออฟโรดลุยๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใส่เป็นตัว rack หลังคานะครับพร้อมชุดที่เราสามารถที่จะใส่เต็นท์แคมปิ้งออกไปท่องเที่ยวได้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีพื้นที่แถว 3 ด้วยนะครับที่สามารถนั่งได้นะครับก็คือว่าสะดวกสบายแล้วก็สามารถปรับพับเพื่อที่จะเขาเรียกว่าใส่ของใส่อะไรเงี้ยก็คือว่าทำได้หลายรูปแบบถือว่าอเนกประสงค์แล้วก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ชอบในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับใช้กำลังของตัวรถไม่ว่าจะเป็นขับด้วย ปกติในเมืองนะครับหรือว่าใช้ความเร็วนะครับหรือว่าถนนขรุขระต้องการกำลังของรถเนี่ย X-Trail e-Power e-4ORCE คันนี้ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากพร้อมราคาที่เปิดมาถือว่าว้าวมากนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังแถวที่2นะครับแถวที่2เนี่ยจะสังเกตว่าก็จะมีแอร์ให้นะครับช่องแอร์พร้อมที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับผมก็จะเห็นว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ให้มาออกแบบมาให้เรียบหรูนะครับดูมีสไตล์นะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับของรถนะครับผมหาที่เปิดไม่เจอ ก็อันนี้นะครับเป็นด้านหลังนะครับสามารถที่จะพับเบาะเรียบลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับในกรณีที่ใช้เก็บของนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีคนนั่งนะครับก็สามารถดึงขึ้นมาเพื่อที่จะมีที่นั่งเพิ่มได้นะครับผมทำได้หลายรูปแบบนะครับผมแล้วก็ยังมีม่านที่สำหรับใช้ดึงเพื่อปิดบังด้านหลังมาด้วยนะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถมั่นใจได้ว่าใช้งานเนี่ยได้รับความสะดวกหลากหลายสมกับที่เป็นรถ SUV นะครับผม เมื่อกี้ก็ผ่านไปแล้วนะแต่ลืมแจ้งไปก็คือว่า ประตูเนี่ยครับสามารถที่จะเปิดได้แบบเกือบจะตั้งฉากเลยคือประมาณ 85 องศานะครับผมเพราะนั้นเนี่ยการขึ้นลงของผู้โดยสารแถว 2 และแถว 3 เนี่ยก็จะมีความสะดวกสบายไม่ว่าจะต้องการที่จะใส่ของด้วยหรือว่าขึ้นลงนะครับผมจะสังเกตว่ามีช่องที่ใหญ่นะครับแล้วก็เข้าออกได้ง่ายครับผม
และแล้วก็พบกับการเปิดตัวและเปิดราคาของเทคโนโลยีใหม่กับโมเดลผลิตภัณฑ์ใหม่ Nissan X-Trail ระบบ e-Power และ
e-4ORCE
e-4ORCE
นะครับผม
ราคาอยู่ที่
1,699,000 บาทนะครับถือว่าเป็นราคาที่
เป็น ตอบโจทย์ว้าวมากนะครับ
ว้าวมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าจริงๆที่คิดไว้เซลล์เองนะครับก็ตัวนี้ยังไงน่าจะประมาณ
ครับ
1.8 ล้านขึ้นนะครับเพราะว่านำเข้า
ใช่
CBU ญี่ปุ่นทั้งคันนะครับพร้อมด้วยระบบไฟฟ้ามาเต็มแล้วทีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า
ถูกต้อง ครับ ใช่ e-Power
10 ทิศทางนะครับประตูท้ายไฟฟ้า
ใช่ ถูกต้อง
ให้มาครบหมดเลยนะครับ
ใช่แล้วประตูหลังเปิดได้กว้างถึง 85 องศา
ใช่ครับผม
นะครับ ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับ
ครับ
รถระบบ e-Power รถไฟฟ้าที่ไม่ต้องชาร์จนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% นะครับ
100% แถมคันนี้เป็นขับ 4 ด้วยนะครับมอเตอร์
ใช่
2 ตัว
ถูกต้อง
นะที่ล้อคู่หน้าและล้อคู่หลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกว่าการขับขี่เนี่ยนอกจากนุ่มนวลแล้วจะได้การเกาะถนนที่ดีนะครับผม
ครับ ใช่ฮะลองไปสัมผัสนะครับแล้วก็นัดหมายทดลองขับกันได้ที่ Nissan TKF นะครับหรือลูกค้าที่เข้ามาในงานนี้ก็เจอกับเซลล์เราได้นะครับ Nissan TKF ถ้าไม่สะดวกในการ test drive ในงานก็ไป test drive ที่โชว์รูมได้ฮะ
ใช่แล้ว
มี area ตามที่บอกไว้นะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับก็เราสองคนขอลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้น้องเก็บภาพบรรยากาศในงานไปฝากกับ
ใช่แล้วเพราะว่าวันนี้จะมีรถมาโชว์หลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น
ท่านผู้ชม ใช่
X-Trail เองนะครับหรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยก็เดี๋ยวดูได้นะครับว่าชอบรุ่นไหนสีไหนอะไรประมาณนี้แล้วก็ทักมาทางเพจของเราได้เลย
ครับ ใช่ ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับ ใช่ TKF มีรถพร้อม
ครับผม ครับผมก็อย่าลืมนะครับถ้าลูกค้าท่านใดชอบเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
อือฮึ
Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะครับผมว่าก็
ครับ
จะได้มีคอนเทนต์ดีๆ เพิ่มเติมนะครับซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะกลับมาเจอกันอีกนะครับกับการรีวิว X-Trail นะครับที่
ครับ ถูกต้อง โชว์รูม
โชว์รูมนะครับเพราะว่าเราจะแบบ
ไป ดูกันแบบครบเลย
ยาวๆเลยใช่ไหมครับเพราะในงานเนี่ยหรือว่า
ใช่
test ที่งานเนี่ยบางทีมันสั้นไปนะครับก็คือว่าเราจะมีที่กว้างๆให้วิ่งให้ลอง
มันจะไม่สะดวก ใช่ถูกต้องครับ
นะครับผม
ครับแล้วพบกันที่โชว์รูมอีกทีนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ